ขออีกสักสิบเมตรก่อน การมันจะเข้าไปใหญ่วะเข้าไปใกล้ใหญ่วะ เดินหน้ามาหน่อยดิผู้การ ครับตำแหน่งนี้เลย ครับเอาตำแหน่งนี้เลยครับ จะไกลขาด อ้าว ไปลงเชือกใครล่ะทิศเอ้ย อย่าบอกออกนู้น เออเส้นเดียวเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส ให้สองเส้นเดี๋ยวเอาสองเส้นนุ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยา ตึงเปิก ประจำ กำลังจะตีวงเนี่ย เออ หย่อนยาง ที่ไม่หย่อนมาผมก็เข้าไม่ได้แล้วครับ ต่อไหมได้อยู่นะ ระยะได้อยู่ ชัวร์นะชัวร์นะชัวร์นะหลุดนะ <laughs> ให้น้องมันไฟบนแล้วลงล่างไฟอย่างเงี้ยถ้าถ้าไปแบบเนี้ยมันมันยังไม่ได้ทันทับอ่ะ ไอ้มึงลองไปดูเดี๋ยวจะให้ไปดูวิดีโอ เออ เออต้องอย่างนั้นแต่ว่าน้องอ่ะน้องมัน ไม่เมื่อเดี๋ยวพี่จะให้ดูวิดีโอเพราะเมื่อวานอ่ะเองเอาสอดใต้ล่างเลยแล้วคราวนี้มันก็ไอเชือกมันทับแค่ทับเดียวไง เออมันมันเชือกมันไม่ได้